ไปแดดมะถูโอ้พอแม่หนอโอ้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 ถอยถอยถอยขึ้นบ่ได้เลยโอ,อ automated automated ้ถูถ so ูขึ้นบ่ได้พ่อแม่พี่น้องมีผู้ม <iş meaning todavía> ีโฟบูบ <c inate. Music> <umba Love> <tra> <and ấ> ้าถูพ่อแม่พี่น้องบ่าเม่ขับมาข้ามางัวบังหน้าไปต่อบ่ได้เลยถั่วถั่วถั่ว สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องยินดีตอนรับทุงท่านเนะาะบอกว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนะบาหลีก็ขคอตอนรับเข้าสู่ส่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิม่อแม่พี่น้องกับคลิปนี้เนาะบาวลีจะมาอัปเดตเส้นทางจากอ่าเมืองหวยทรายแขวงบบแก้วไปสู่เมืองพาอุดมแขวงโบกแก้วเนาะมาเบิงน้ากันว่าเส้นทางที่เขาไปมันจะงดซ้าใด้หรอน,นะกะพัพอดีเขามีโอกาสแต่เขามาเฮดเวียกอยู่ที ตัวแขวงกับวัวแก้วเนาะดังคลิปแล้วไปกับพอดีไรเข่าไปเบิงคาสิโนพ่อแม่พี่นอกความเจริญหูเจริญตากับมาเวียกพ่อแม่พี่นอกก็เลยว่าแวะท้ายเก็บภาพบ,บรรยากาศไทยหับโซน,นกันสําหรับคลิปนี้ก็คือจะรีวิวเส้นทางเนาะว่าเส้นทางจะเป็นอะไรนะจะ,อะพอๆอ,อันใด้กัไปติดตามหับโซมพร้อมๆกันเนาะโอเคพ่อแม่พี่นอกในอันนี้ก็คือเป็น สภาพเส้นทางที่ออกจากตัวแขวงเว็บไ,ไปายตะกี้ลืมเ,เบิ่งพ่อแม่พี่น้องไอ้เบิเห็นป้ายแล้อ่าเคสนี้น่าจะเป็นบาตนดานทินพ่อแม่พี่น้องเป็นเส้นทางลาดยางที่ว่าโอ้ดีดีดพอสมควรเลยเนะยาะระยะอยู่ประมาณหลายกิโลเมตรอยู่นะอ่าคอยไปเบิ่งไปซ่มน้ำกันเนาะอันนี้เป็นบาตรดานทินเด้อพ่อแม่พี่น้องมีสายแดงติดกับทางพี่น้องฝั่งไทยเขา ขามโค้งไปก็คือเป็นฟังไทยเลยเนาะสำหรับวิวเช่นนี้อ่าับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเมื่อนี้ก็อ่าฝนฟ้าอากาศบดๆคลายๆกับจะมีฝนมือเศร้านี่ก็ลงมาแล้วหาหนึ่งใหญ่เติบนเนาะแห่แต่เอาเปียกไปพอสมควรโอ้ยยยๆยทางโค้งขนาดประมาพี่นอ้องอือโอ้โถๆๆๆโะเถอะอคัก สเปอร์เขาก็ลอยขนาดเลยสเปอร์ตีนพี่เดี๋ยวเขาจะได้เห็นทงไอทงหน้าของชาวบ้านเพิ่นเนาะเพ่นช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มคาดหน้าแล้วเพราะว่าใกล้ๆจะกลางเดือนกรกฎาคมแล้วเดือนเจ็ดเนาะก็เริ่มลงมือปล๊กดำให้นาตะกะ บ้านด้านทิ้นนี่ที่ว่าเจริญพอสมควรประมาณเป็น้องเบิงไปทางไหนกันเป็นเงินตึกเงอนกอเงนอิเงนแบบถาวรเลยแหละภาษาชนเพิ่นทำมาขาขายกับพี่น้องฝั่งไทยะนะก็เลยว่าเฮ็ดใ้ชีวิตการเป็นยูดีขึ้นหลายพอสมควรเนาะมันยูไก่การติดกันการไปมหาสู่กับสะดวกสบายเนะาะเพราะว่า สินค้าอยู่ในล่านะประมาณ70-80%เป็นของทางทางประเทศไทยที่นำเขามาขายกันเลยว่าอ่านี่แหละประชาชนกับนํำใส้แล้วก็ดให้ไทยคนเคสน,นี่เน,นาะมีฐานะที่ดีขึ้นนี่พอแม่ม้อกพูดทั้งนั้นกำลังลกเข้ากานี่โอ้กำลังคาดดำมาวอนนี่แล้วอันนี้เป็นเส้นทางระย่างคือเก่าเนาะ แต่ว่าอยู่โคงเคสนี่ฮันเพิินจะเอิญมาเป,เป็นเป็นธงผ้าห่าว,าวพราะแม่พี่น้องนี่มันจะซ,ซ,ซื้อแบบนี้ไปประมาณจ็กกิโลเมตรจะหัวประมาณเจ็ดแปดกิโลเมตรนาอนี่มันจะซื้อแบบนี้ไปเลยพ่าแม่พี่น้องก็คือเพิ่นเอิญ่าธงผ้าห่าวธงผ้าห่าวก็คือตอนตอนน,นนั้นแบบอ่ามันก็มีเส้นทางนี่นาอเพราแม่พี่น้องแล้วมักผ้ากนะันอ่าเพิ่นเก็บจากเบื้องนี้ ้วกอนยางผ่านทงนี่ไปประคบบองนันมักเ้าจนแหงเลยนะเพลนกันเลยว่าเอื่นมาทงเผาหฮาเนาะอันนี้เป็นประวัติที่เพิินเล่ากันมานถ้เมืองขวามือของเฮาเพิินเหตุเป็นหน้าบ้านอ่าเนาะเส้นทางเส้นนี้ถือว่าโอเคอยู่่อแมพี่นงเอยนั่งรับได้สบายเลยนี่ทางหนาเอามีฝนแน่นอนเนาะก็ต้องถามหาหลับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ตปนตางอีกอย่างน,อน้อนี่โอ้อยญนาหญ้าบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่เพิ่นใส่รถอ่าอีแตนแกไปแหงว่ากินโอ้ถ้าวาเสียนทางแบบนี้ไปฮอดเฮื่อนของเฮาเลยนะ่ะฮอดเมืองพาอุดมนะ่ะน่าจะใส่เวลาอยู่ประมาณสัมงปลายนี่แหละเพราะว่าระยะทางจากเมืองหอยทราย แขวนวัวแก้วไปฮอดเมืองเผาดุมแขวงบ่วแก้วระยะทางมันมีแต่64 64กิโลเมตรซื่อๆไอ้ทถงหน้าพ่อแม่พี่นอ้องแบบเพียงดีแค่นี้น่ะโอ้ยอโยยอ่ะพาพาปกอาจจะบนนิ่งพ่อปันใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเซฟเฟอร์โหลดเยือบร้อยส0งร้อยคนละเบิง่งสองร้อยกิโลเมตรตอ่อชั่วโมงอ่านี่ยสาวให้สาวหนา้าเริ่มเนาะ โอเคเส้นทางก็จะประมาณนี้เดียววิทย์เส้นทางดีเข้าซูเส้นทางแบบาดาวอังคารก็จะให้พ่อแม่พี่น้องเบิงน้ากันอีกท่หนึ่งโอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ฮาออกจากทางยางมาเนาะก็คือมาเข้าเส้นทางาแดงเนาะจักแดงฮู้จักเป็นตมฮู้จะเฮากับ่บนแน่ใ,นใจพ่อแม่พี่น้องเลยครับ z o ไปน้ากันเนี่ยเวลาฝนกะจะประมาณนี้เลย จะมีน้ำนอคังเป็นนองเป็นนองแบบนี้แหละพาถูกคอยไปคอยมานะแบบนี้เขาใส่ความไวได้แต่ประมาณ้าเนาวกิโลเมตรต่อส่วโมุ่งระยะทางอยู่ทีน่าจะประมาณห้าหกห้าห้าสิบกิโลเมตรเนาะเป็นแบบนี้เลยตลอดเส้นทางไปหาบานของเฮาอยู่นันแหละเรื่องผาอุดมแข่งบอกแกว้วเนาะก็ แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเส้นทางนะเอาก็เลยว่าบกบก่าเอารถเท้ามานะรถเท้ามันเป็นรถอันแกน้ำเนาะรถเฮต์ร้อยนะกับบก่าเอามาย้อนว่าถาวมากะหยาดมันจะติดตุ่มติดอันนั้นเนาะมันไปบ่ได้อันนะโอ้โธ่โถโธ่โธ่โธ่โบิ่งดูเป็นน้ำเป็นหนองพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสภาพอากาศก็คึมๆึมทางิ่งขวามือเป็นทงหน้า ซ้ายมือก็เป็นสวนยางพลาทางกลางก็เป็นหนองปลาเอ้ยพ่อแม่เป็นหนองปลาเป็นเส้นทางพ่อแม่เป็นหนอว่ายกเด้อคอยไปค่อยมากพ่อแม่เป็นหนองเลยแต่หาว่าท่านใดได้เข้ามาในส่วนนี้เนาะก็ติดต่อหาบาลีเด้พอพ่อแม่เป็นนองเดี๋ยวจะเข้ามาหับเองเนาะจากรถมาหับเนาะถ้าว่าไปน้ำโดยสารเป็นนี่เป็นหล่จนจันแบบ เ่าเคยขี่นะบ่เคยใส่เส้นทางแบบนี้เนาะอยากจะเมารถดีแต่ว่าวันนี้เฮามีซูเฟอร์รถตีนผีมาน้ำเนาะก็เลยว่าโอเคอยู่ใส่เวลาอยู่2ชั่วโมงด้วยกันโอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวติดตามไปเป็นขั้นตอนขั้นตอนกันไปเนาะโอเคได้แล้วฝนตกลัดหน้าเฮาเบิ่งหนทางเนาะปพาโถกเป็นเต็นท์น้ำเบื้อง ถ้ามึงเบิง่งเบิ่องขวาเนาะเจ้าเนาะเป็นแม่น้ำคลองได้ผมเองไป้อนยังยัง,ยงบบพ่นเถื่อนยังเป็นเขตอ่าสายแดนแลาวไทยอยู่บ่ตอนนี้หนาเจม่นอยู่ลาวแล้วเนาะแม่นบอกหนาะแม่นพ่อแม่พี่น้อนไงเฮากับพ่แน่ใจคือชิเมียนนั่นแหละเนาะอ่าถูกแม่น้่ะจแม่นเนาะโอเคสเปิร์รถเพิ่นมาแม่นทางลาวอยู่ เขาสูฟังล่าแล้วแต่ว่าอยู่ฝากฟังของไม่นำคลอ,องนะพ้นนี่ยังจะบ่ทันหยุดเด้ตามเบิงฟานยังมืดๆอยูอ่โอ้โถโถ,โถ,โถพ่อแม่พี่น,น้องเส้นทางเนาะว่าจนสันจนคอนเลยนี่แต่ว่าเพิ่นก็กำลังปรับปบรุงกำลังแปลงอยู่แหละแผนการของเพิน่นเนาะ,ะเพิ่นนีแล้วแต่ว่าก็ใใสระยะเวลาในการก่อสร้างเนาะ ถ้าเขาเจ็ดปุ๊บปั๊บมันก็บก็ได้มาตรฐานนะนะิันก็เลยว่าคอยแปลงคอยเอาเนาะอันนี้เพิ่นมีแผนการออกมาเป็นทีเรียบร้อยเนาะกัาเบิง้งถ้าส้มต่อไปนะว่า,าเส้นทางเส้นนี้จะออกมาแบบใดถ้าได้เส้นทางนี้เนี่ยโอ้โคตรสบายเอาใส่เวลาเพียงแต่สมองเดียวเนาะออจากเมืองเฮามาที่เมืองหอยทรายนะเนี่ยก็จะมีรถ ประจำเส้นทางอยู่ไปลกๆมาๆอยู่รถโดยสารเนาะรถโดยสารนี่เพิ่นขี้นี่คนหนึ่งนี่ส0องแสนกรีบป,ประมาณนี่นเนาะเส้นทางอาจากเมืองเผาดมหาเมืองหอยทรายส0องแสนกรีบถ้าตกเป็นเงินบาทกบ,ปร,บทป,รประมาณ300บาทประมาณนั้นประมาณสามรอยบาทประมาณนี่เนาะถามว่ามันแพงบ่ถ้าเทียบกับ ฟังไทยกับแพงแต่ว่าเส้นทางมันมันโหดหายนะกับเปลีอยนน้ำมันเนาะถูกกว่านี่พ่อแม่พี่น้องความหยาดมันสิเกินเนาะมาดูโอ้โถูกๆแต่ฝนมากนี่บนเรือเลยนี่นะหนำมันซอออกไปนี่โยโถูกๆถูกๆป้า,าเป็นต่หยานเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคอยไปคอยมาเด้อสมควรสมควรเนาะ,ะสมบุกสมบันเส้นทางเอามา เดี๋ยวไปเบิง้งน้อกันนี่อันบานที่เวาเจะาฮอดนี่ก็คือเป็นบาทบาทอะไรก็เจ้าบาทหอยทองอ่าบานหอยทองเด้ออันนี้พ่อแม่พี่น้องเมืองนั่นเป็นเมืองหอยท้ายอยู่เนาะเมืองปากท่าโอ้เดี๋ยวนี้เขาเข้าสู่เมืองปากท่าแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่หลังจากนั้นก็จะเป็นเมืองเราอันนี้เป็นบานหอยทองอ่าโอ้เพิ่นไดป้ปลา ขายป่านี่ตัวงใหญ่เติบคือแต่ป่าครึ่งนี่ละเนี่เส้นทางคนกับทะลุไปแบบนี้นะกำลังเริ่มปั๊บปุ่มออปอฝนตกฝนนม่เล่นน้นองทางนี่ลื่มเลยไปไดบบอหลดเฮารอเหมือนน้ำกันเด้อ เขาในบ้านเขาบ่จะไปได้ถัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่เป็นทางเว้นแต่ว่าอยากไปบ่ได้มันมือไปได้อ่ะมาทูอ้พ่อแม่เนาะพู้อู้อู้อู้ถอยถอยถอยขึ้นบ่ได้เลยโอ้เธอเขึ้นบ่ได้พ่อแม่ไม่น้องมีผูมีโฟบ่บ่มี ผมมีนีไปบ่ได้มันมื่นเนาะเฮาเบิ่งก็นจนเลื่อมในฝนหกักกระตกนี่ย้อาโถพ,พุ่นพ่อแม่พี่น้องขึ้นบ่ได้แล้วดอยนี้ถอยเนาะทางนี้เป็นทางลีกคือว่าทางเวียนบาดเนาะอ่าไปเส้นทางเก่าเอาโอเคจึงจะได้อ่าอัานนี้เป็นเส้นทางอ่าเข้าสู่หม,มู่บ้านห้วยทองเนาะ เส้นทางลาดยางแต่ว่ามันมันออกมืดแล้วพ่อม่พี่น้องพวกกินเนาะครับปูหลายปีนะ <c oughs> ยอกเด้อพ่อแม่พีนน่น้องไอ้เนี่ยมันมันเหี่ยนไปหมดแล้วเอาใส่งานหลายปีเนาะเอาโอเคเนี่ยวันทั้ทงยางแล้ววันนี้สบายแล้วเนี่ยสปูเราจะสปีดเต็มที่อีกหน่อยทางยางก็มด เมื่อแล้วเดี๋ยวประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นบัตรใหม่ทองเนาะเดี๋ยวไปเบิงบัตรต่อไปอ๋อถูกก็แม่ไปน,นอนเส้นทางเนาะสุดใจเลยอันนี้เป็นเส้นทางอ่าอยู่ระหว่างตัวเมืองคองเมืองปายทาแล้วเนาะในนาตอนนี้อย่ลืมวอล์มเสียด้วย ป้าทูป่าแม่เป็นนกป่าแม่งขับมาขับมางัวบางหน้าไปต่อบ่ไใดเลยเถถิดเถสภาพเส้นทางกะซัมนี้เจองัวอีกเจอผู้งัวเถิดเถิดเถิะเถๆๆ ไปตามนี้เพราะแม่พี่น้องฝนตกฝ้าแดดกะบูไปกับบุมีทางไปอ้ยวัยนนี้กะสมบุกสมบัติกันนะเอา้าหลดมาทางหน้าบันนี้ จากที่ฝนตกยุดยุดปุ๊บนเนาะก็นำมานเานาะนำหลังฝนเนาะพอเบึงทงั้งเึืองขวาของเราก็เป็นนำธาด้ยความไม่น่อกำ้นคุ้น,นฝนตกหลายเลยไอ้โน้นำ่าคุ้นขนาดเลย โอ้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็นเมฆลอยเนาะอ่าก่อนเมฆติดกับภูเขาเลยบรรยากาศโอ้คักๆหลังจากที่ฝนตกเนาะสภาพทางบุญเป็นเ็น้ำเมื่อโอ้โหมีงัวมีควายถอยถอยคุดูทางด้านเป็นก้อนเมฆเนาะอาจจะเป็นไอ้น้ำเนาะดินนวลหยอดหล้วก็ฝนตกลงมาแล้วก็ไอ้น้ำขึ้นเมื่อ อ้โโถ่บนนี้กะสุดยอดเด้อพ่อแม่พี่น้องวู้ว่าจริงขันใดบอลลองลุ่นน้อกันเนาะฮึบทุ่มเทขนาดเลยคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเลยอุ๊ยอ่าโถ่ได้บอลพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเลยอันนี้ฮึบเอาเก้าโอ้โหมือเท้โอ้ได้ได้พอแม่พี่น้องสเฟืองเฮามันลอยอยู่แล้วเนาะอ๋อขนาดไม่โอ้โถ่โถ่โถ่ ทางนี่มื่นขนาดพอไหมน้องแบบมันยังบ่มีหินลายนะมีแต่ดินสนลายก็เลยเห็ดให้มืน่นอืมนนี้เป็นเส้นทางเรียบแม่น้ำทาพพลแล้วไหลมาแต่แข่งลงน้ำทานะพุ่บนบาทของกูคิวพุ่นโอ้โถทัยาวเติบตอนนี้ไกลๆเจ้าฮอดบาท ปาร์คฮาร์ตเป็นเมืองเผาดมแล้วเส้นทางก็เพิินกำลังแปลงแบบนี้ไปแล้วยังบอได้สาเเลจเท่อกันเลยวาอยู่ยากได้สักหน่อยอดทนไปน้ำกัน้าติกีเน่บุกคิดได้ว่ที่ขึ้นเอฟร์รถเพิ่นเลงทางขึ้นมาเลยกันเลยวะอ่าขึ้นได้ ก็ช่วงนี้ก็บ่ยเห็นนะรถรถติดรถค้าเนอแต่ว่าช่วงปีปีกายปีก่อนที่ผ่านมานก็ีอู้มีหลายอยู่แบบรถค้าแล้วกับปบ่ได้นะแต่ปีน,นี้ก็บ่ล้ยำเห็นแล้วถือว่าดีขึ้นมาในระดับหนึ่งโอษโถษเเบิง่งพอไหมไมนหน่อยอู้ ันนี้กัสมมาพักควนาโท่ทานไหนบุเคยมาลองมาสัมผัสเบิร์นกันเด้อพอมาลองเส้นทางนี่เฮาแท้สินเคยเนาะกับมันอยู่แล้วน้ำแดดกับขี้ไงน้ำฝนกับขี้ตุ้ม กคอยแต่คอยมาแบบนี้แหละเวลาโหลดสวนกันก็นยานมันลืล่นมันไหลแทรกกันได้ได้สโอกันมาก็ดีเป็นการดีเนะาะทางนี่เพ่นที่เห็นเอาได้น้อเบิ่งเป็นหนองน้ำบักงเลือกเ่าบนนี้โอ้โถโทโทสวัสดีโอ้ถ้ารถตางน้าม,มาอ่านี่คข้าย,ยัางเดียว ไปเพราะได้ถือถือถให้หน้าตากะเพม่นกะนดำเต็มมาเลยบนเพียงกับพ่อไข่เนาะถ้าว่ามันเป็นดอยเป็นยังกะอ่าหยาดเนาะหยาดมันลืมมันไหลเวลาขึ้นดอยกับมันก็นฟรีเนาะ หลังจากที่ฝนตกอันนี้ถ้าฝนบ่ตกกะพอขไข่เด้อมันบ่มือเน่ยนะกะโดนเติบที่ว่าเฮาบ่ได้มาแขวงเนาะเพราะว่ามันยุ่งมันยากนี่แหละก็เลยว่าบ่ได้มาเลยถ้ากฝนทางดีก็ไม่ได้มากะมานำรถคนอื่นโอ,โอ้บึงดูโอ้รถเพิ่นก็มาอายุประมาณน้องแบบนี้เนาะมาได้อยู่ แต่ว่าบุ๊กว่า่นจะไปหดหอยทรายโบเกียอ๋อโอเคเอาเบิ้งไปไปตามขัดไปตามตอนมัน้งพอไม่พี่นองโอเคได้แล้วโอเคต่อน,นอ้อพอไม่ไปเนาะตอนนี้ก็ไก่ไก่จะพุ่นทางที่มันลำบากแล้วล่ะเนาะกาไก่จะหดเทศบาลเมืองพาอุดมแล้วก้า อบอนนี้เป็นนำตกเดิอพ่อแม่ไม่น้อยทำหมือสายมือนำตกตาดนางโอ้ขวัญขวัญรูอ่าเนี่เป็นบอลผักบอลพรอนเวลาแดดห่อนก็ับมาเที่ยวได้แต่ว่ามันจะห้างแดดจักหน่อยเนาะเพราะว่าบ่มีคนมาปันใดบวกกับเส้นทางนี่แหละเนาะมันก็นเลยว่าเพ็ไทย้เพเ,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 เป็นหลายเติมตอนนี้เขาอยู่คอเขตเมือกผาอุดมแล้วไกลๆจะาทาง ปูยางแล้วเนาะเดี๋ยวกันอาจจะให้เบิงนํากันว่าทางปูยางอยู่ขอบเขตเมืงองเผาโดมจะเป็นแนวใดเนาะอันนี้ยังเป็นทางปูดินอยู่แต่ว่าฝนน่าจะประตูไกลเบรงจากสภาพเส้นทางอยู่เขตนี้เนาะแต่ว่าผู้ผาอยู่เขตนี้งาเพราะไรเนาะทางสองฝากเลยเบิิงซ้าเบิครัว ่าเป็นผู้พาธิวสูงพอสมควรเนาะถ้าหากอ่าเห็ดเป็นบอนท่องเที่ยวก็น่าจะโอเคถ้ากว่ามีทืนมีหอนเพียงพอเนาะอ่าเห็ดสายสลิงใสน่นี่โอ้โธ่สิบลายเนาะขี่ลงไปคักได้พราแม่ไม่ห้องบอนนี่มันสูงดีอ่าเนีเข่าลูกนีโอ้คักพราแม่ไม่ห้องเนี่ยเป็นพาได้ได้พราแม่ไม่ห้อกเม่อเป็นเม่อเป็นดินน,นะแบบเป็น เป็นพาตังขึ้นสูงๆเลยอ๋อถูกทางบนนี่เราจะไปบนใดน,นี่อ๋อถูกถๆๆถูกสุดยอดมาหาทางปึ๊บปึ๊บเอาเอาคอยถุยคอยถุยไปอ่าโอ้โถูกถูกหลึกเติบบนนี่ทางทึ่งเข้าไปบนใดเนาะตกลงมาทางลุม่ม โอ้โหโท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 รนักหนาสาหัสพอสมควรในจุดนี้เป็นเหลืองปกติเนาะเสียทางนี่กะโอโทนเอาไก่จะพ้นแล้วรอรุ่นรอส้มทางปู่ย่างน้ำกันพอมกันพี่น้องไงอีกอึดใจนึงเนาะให้ส้มบรรยากาศขังทางไปพร้อมๆกันในการเดินทางของเขา ใส่เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงแล้วใน่นะตอนนี้ในระยะทางเพียงแต่60กว่ากิโลเมตรหย่อนมามันแหลนไว้บได้เนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเอากาคอยไปคอยมาบรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ฝนตกเย็นสบายโอ้ผ่าลงวุฒธรรมดาเด้อ เป็นผาสูงสมควถิดเถๆๆเถิถถปุ๊บปุ๊บปุ๊บแอะกะปภะชาชนภายในบ้านก็เริ่มกลับหัวกลับเฮือนแล้วแบกส่วนแบกรัวกลับเฮือนภาวะแรงๆอ่ะได้เดี๋ยวนี้อ่าสิบเจ็ดโมงฝ่ายสิบหกนาทีอีกสองชั่วโมงก็จะได้หนึ่งทุ่มจะเป็นหนึ่งทุ่มเนาะไก่ๆจะมืดแล้วเฮาก็ไก่ๆจะหอนเฮือนแล้วนะประมาณ เจ็ดแปดกิโลเมตรกะนน่ะจะวันที่นันแล้วใช้เวลาหลายเพราะว่าคอยไปคอยมาโอเคนี่ค่ะสมควรเด้พอพ่ไแม,ม่พี่น้องมึงเต็มไต้มขีดตรงขีดนามเอิบเอิบเอิบมาหายใจฟืดเลย <c ười> คอยเป็นคอยไปหอดแล้วบานปางทองพ่ไแม,ม่พี่น้องอันนี้ ป่านต่างทองเมืองเผาดมุมแขงบอ่อแก้วแล้วก็หอดทางปูยางแบบนี้จนแต่หอดในเมืองระยะทาง78กิโลเมตรนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกลัวมาหอดมาถึงเมืองเผาดมุมแขวงบอ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ความลปลอดภัยก็โอเคสําหรับคลิปนี้บาลี่ก็เอามาฝากมาตอนนอเนาะพ่อแม่พี่น้องใดครับรนวมกันเป็นการเดินทางตั้งแต่เมืองหอยทรายแขวงบอ่อแก้วจนหอดเมืองเผาดมุม แขวงโมกแก้วฮอดเป็นทีเรียบร้อยเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ใน,น่นอตอนนี้ขอขอ,ขอบขอขอบคระคขับใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับส้ม,ท,มท่านใดเข้ามาติดตามรับส้มกับคลิปนี้ก็ขอให้อ่ามีสุขภาพแข็งแรงขาดได้ไขมนันร่ำรวยสุขภาพเงินทองเนาะพัฒนาสิ่งใดกะขอได้ดังใจพัฒนาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดีโอเค